คู่ต่อมาครับเกมในเวลา 18 นาฬิกาอีกหนึ่งคู่ครับในเวลาในวันอาทิตย์นะครับที่แพสเตเดียมครับการท่าเรือครับจะเปิดบ้านพบกับพีทีประจวบ การท่าเรือครับตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่6นะครับมีอยู่12คะแนน ตามหลังจากฝูงอยู่7แต้มส่วนพีทีประจวบครับตอนนี้อันดับ11นะครับมีอยู่9คะแนนถ้ามองจาก9คะแนนตรงนี้ก็ห่างจากโซนตกชั้นเพียงแค่2แต้มเท่านั้นนี่คือจุดที่อันตรายสำหรับทางผู้มาเยือนพอสมควรการท่าเรือครับพวกเขาไม่ชนะมา2เกมติดต่อกันนะครับนั่นก็คือการแพ้ในแพสเตเดียมนัดแรกของฤดูกาลให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 0-2 และนัดล่าสุดก็คือการบุกไปเสมอสมุทรปราการซิตี้ 2-2 นะครับ คือปัญหาของทางการท่าเรือในเกมล่าสุดเนี่ยก็คือการที่พวกเขาไม่มี2ตัวรุกคนสำคัญนะครับเนลสันโบนิยาเจ็บในช่วงครึ่งแรกกับบุรีรัมย์แล้วเซร์คิโอ โซเลสมาโดนใบแดงกับเกมบุรีรัมย์เพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นในเกมที่บุกไปเยือนทางด้านของสมุทรปราการก็คือการที่พวกเขาเนี่ย ไม่มีตัวด้านบนที่จะเก็บบอลได้มันเป็นโฉมที่เราไม่ค่อยเคยเห็นเท่าไหร่กับการที่เขาจะเสียกองหน้าและก็ตัวรุกไปพร้อมๆกันปัญหาก็คือว่า สมดุลมันหายครับการที่ขึ้นเกมไป ด้านบนเก็บบอลไม่ได้มันก็กลายเป็นว่าโดนโหมบุกมีช่วงหนึ่งที่สมุทรปราการสามารถที่จะครอบครองบอลเก็บเกมรุกได้แล้วก็ขึงเกมใส่การท่าเรือนั่นคือจุดหนึ่งที่เป็นผลกระทบนะครับจากการที่ไม่มีทั้งซัวเรสไม่มีทั้งโบนิยาเกมนี้ยังขาดซัวเรสต่อนะครับเพราะว่าจะติดโทษแบนอีกหนึ่งนัดเพราะฉะนั้นเนี่ยในแผงมิดฟิลด์เนี่ยผมยังหาใครไม่ได้เลยนะครับนัดที่แล้วโค้ชโอ่งพยายามที่จะหยอดเอาชาลิวชอบปุยลงมาทำงานคู่กับศิวกรจากกุปศาสตร์กับโกซุนกีซึ่งผมมองว่ายังไม่ใช่สไตล์ที่ ขาดหายไปของซัวเรสนะครับนั่นน่าจะเป็นจุดที่น่าปวดหัวจุดหนึ่งของทางโค้ชโอ่งว่าจะทำอย่างไรส่วนกองหน้าตัวเป้าเนี่ยนัดล่าสุดเนี่ยเขาใช้ฮาเวียร์ปาตินโยนะครับเป็นหน้าตัวเป้าออกสตาร์ตตัวจริงซึ่งก็มองแล้วว่าปาตินโยเรื่องของสภาพร่างกายไม่เหมือนเดิมเลยครับนี่น่าจะเป็นปัญหาหนึ่งที่ถ้าเนลสันโบนิยาหายไม่ทันเนี่ยเราก็จะน่าจะได้เห็น เกมรุกที่มัน drop ลงไปพอสมควรนะครับแต่คราวนี้ครับการเจอกับพีทีประจวบนาทีนี้ผมก็เชื่อว่า ก็เป็นเกมที่น่าสนใจนะครับนัดล่าสุดครับ ทางด้านของมาซามิทากิบุกไปได้3คะแนนจาก เชียงใหม่นะครับถึงสนามสมโภชเชียงใหม่700ปีด้วยชัยชนะ1-0จากตัวสำรองครับอย่างธนิน ก็ลงมาเป็นสำรองแล้วก็ทำประตูได้นะครับดาวรุ่งคนนี้ซึ่งก็กลายเป็นช่วงเวลาที่ต้องเริ่มใช้ ตัวสำรองบ้างแล้วนะครับก็คือธนินปอดแก้วที่ลงมาเป็นสำรอง ปัญหาช่วงนี้ของทาง พีทีประจวบคือเริ่มจะมีตัวผู้เล่นหลักเจ็บแล้วนะครับอันดับล่าสุดเลยก็คือการขาดหายไปของตาอัวนี่ส่งผลอย่างเห็นได้ชัดนะครับว่า คู่หน้ากับวิลเลนมอต้า หายไปเลยนะฮะและวิลเลนมอต้าเองก็ เป็นปีที่เขาเองก็ต้องพิสูจน์ตัวเองนะครับจากการที่ยิงได้ถึง16ประตูจากฤดูกาลที่แล้วเนี่ยกลายเป็นว่า ยิงมา3ประตูในปีนี้เนี่ยนัดสุดท้ายคือการเจอกับสุพรรณบุรี นั่นเท่ากับว่าเขาทำประตูไม่ได้มาถึงนัดนี้นะครับ เป็นเกมที่5ติดต่อแล้วที่ทางด้านของวิลเลนมอต้าทำประตูไม่ได้นี่คือจุดหนึ่งที่ ทำให้เห็นนะครับว่า พวกเขาเองเนี่ย เกิดความยากลำบากแล้วนะครับ ปัญหาอีกจุดหนึ่งที่ผมยังมองเหมือนเดิมก็คือมิดฟิลด์ตรงกลางก็เป็นชุดที่เริ่มจะเห็นว่า ทากิใช้คู่นี้แล้วนะครับหลังจากที่พยายามสับเปลี่ยนอยู่ตลอดก็คือประสิทธิ์จันทุมจับคู่กันกับชินวัฒน์วงศ์ชัยแต่ผมมองว่าคู่นี้ยังไม่สามารถที่จะ ปลุกปั้นเกมให้กับทาง พีทีประจวบได้ดีเท่าอย่างที่คาดนะใช้คำนี้แล้วกันเพราะว่าอย่างเกมพบกับเชียงใหม่เนี่ยเห็นได้ว่าเชียงใหม่ครอบครองบอลได้มากกว่าเกมตรงกลางคุมได้มากกว่าแต่เพียงแค่ว่าเชียงใหม่หาจังหวะจบสกอร์ไม่ได้เท่านั้นเองอีกปัญหาหนึ่งของทางประจวบในปีนี้ก็คือการที่พวกเขาออกมาเยือนบ่อยมากนะครับปีนี้ได้เล่นที่ สามอ่าวจริงๆเนี่ยแค่2นัดเท่านั้นคือการเจอกับบุรีรัมย์และเจอสมุทรปราการนัดแรกในฐานะของเจ้าบ้านก็จริงแต่ต้องไปใช้สนามที่ บุรีรัมย์นะครับเพราะฉะนั้นปีนี้พวกเขาออกมาเยือนแล้ว5นัดและนัดนี้จะเป็นนัดที่6ซึ่งก็ถือว่ามันเป็นปัญหาว่าไม่ได้เล่นในบ้านตัวเองความได้เปรียบมันก็น้อยเพราะฉะนั้นครับผมมองว่าเกมนี้ การท่าเรือดูมีปัญหาในเกมรุกก็จริงแต่เพียงแค่ว่าการเล่นที่แพสสเตเดียมและก็ต้องการหาจุดยูเทิร์นกลับมาเนี่ยผมมองว่าเกมนี้เหมาะที่สุดแล้วนะครับที่พวกเขาจะกลับมาได้แม้ว่าอาจจะยากลำบากหน่อยตรงที่ว่าตัวหลักในแดนรุกมันไม่ครบเครื่องเท่านั้นเองแต่ผมเชื่อว่าการท่าเรือทำได้นะครับมองว่าการท่าเรือจะสามารถเอาชนะ พีทีประจวบได้ในเกมนี้นะครับ